สวัสดีค่ะทุกคนพา มาดู สาวน้อยแอลลี่ค่ะทุกคนตอนนี้กลับบ้านมาอยู่กับแม่แล้วนะหลังจากที่ไปอยู่กับคุณย่า ประมาณ 3-4 เดือนน่าจะได้นะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็คือแม่ลูกเขานะคะทุกคน ที่ทุกคนสงสัยว่าใช่ลูก หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือลูกพี่สาวค่ะ เป็นเด็กที่ไม่ถ้าไม่สนิทจริงๆจะไม่ให้ใครอุ้มง่ายๆนะคะทุกคนนี่ค่ะพี่สาวอุ้มก็คือ ไม่ให้อุ้มค่ะเดินไปหาคุณย่าเลยนะคะ น้องจะ ไม่ให้ใครอุ้มง่ายๆค่ะทุกคนตอนนี้แม่ก็ยังไม่ให้อุ้มนะคะ ช่วงนี้น้องก็ จะกินขนมกินอะไรได้แล้วนะทุกคน แม่ก็ต้องคอยเอาขนมเอาอะไร ป้อนนะทุกคนเพื่อที่จะให้ ชินนะคะจะได้ให้อุ้มค่ะนี่ค่ะกินได้แล้วค่ะทุกคน สาวน้อยแอลลี่10 เดือนกว่าแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไม่มีฟันนะทุกคนฟันยังไม่ออกนะ ก็จะกินได้แต่ของอ่อนๆพวกขนมอ่อนๆนะทุกคน นี่ค่ะน่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะ